เยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุง ตถาคโตอาหะ เตสัญจโยนิโรโธจะ เอวังวาทีมหาสมโนติ ธรรมทั้งหลายเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้น พระมหาสมณะเจ้าทรงสั่งสอนอย่างนี้
ตอนที่ห้าสิบ นางสารีพราหมณีบรรลุโสดาบัน ท่านพระสารีบุตร ท่านพระจุนทะ และเหล่าอันเตวาสิกะห้าร้อยได้เดินทางจากวัดเชตวัน จนกระทั่งถึงนาลันทา กรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านทั้งสอง ตามหลักฐานโบราณคดียังค้นพบหลักฐานแสดงที่ตั้งบ้านของท่าน ทางเข้าอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยนาลันทา เราต้องนั่งรถสามล้อของอินเดีย ผ่านหมู่บ้าน สวนผัก ทุ่งนา และเดินเท้าตามคันนาของชาวบ้าน จะได้พบบ้านหลังน้อยและห้องที่ท่านเกิด ที่ท่านได้ปรินิพพาน จากพระไตรปิฎก พระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย มหาวรรค เล่มสอง ภาคหนึ่ง หน้าสามร้อยเจ็ดสิบห้า อรรถกถาได้อธิบายในอัคคสาวกนิพพานวรรณนาดังนี้ว่า ครั้งนั้นหลานชายของท่านพระสารีบุตรเถระ ชื่อว่าอุปเรวตะ พบท่านพระเถระที่นอกบ้านจึงเข้าไปหา ท่านพระเถระพูดกับหลานชายว่า ย่าของเจ้าอยู่ในเรือนหรือ เธอจงไปบอกว่าเรามาที่นี้จะขอพักอยู่ในบ้านนี้วันเดียว จงจัดห้องน้อยที่เราเกิด และจัดที่อยู่สำหรับภิกษุห้าร้อยด้วยเถิด ขยายความ อุปเรวตะไม่ได้มีการกล่าวว่าเป็นลูกของใคร กล่าวเพียงว่าเป็นหลานของท่านพระสารีบุตร ซึ่งอาจเป็นบุตรของน้องชายคนใดคนหนึ่ง ทิ้งให้อยู่กับย่า มารดาของท่านพระสารีบุตรก็คงได้รับความทุกข์ทางใจ เพราะลูกทั้งเจ็ดคนบวชกันหมด และทิ้งหลานให้อยู่กับย่าตามลำพัง บิดาของท่านพระสารีบุตร คือวังคันตพราหมณ์ ไม่ได้กล่าวถึงในเหตุการณ์นี้เลย อรรถกถาได้อธิบายต่อว่า นางพรามณีคิดว่าทำไมหนอจึงต้องสั่งให้จัดสถานที่อยู่สำหรับภิกษุมากถึงเพียงนั้น อุปติสสะบวชเมื่อหนุ่ม หรืออยากเป็นคฤหัสถ์เมื่อแก่ แต่ก็รีบจัดการที่อยู่สำหรับภิกษุห้าร้อยรูป จัดห้องไว้ต้อนรับท่านพระเถระ หลังจากส่งภิกษุทั้งหลายไปแล้ว ท่านพระเถระเข้าไปพักในห้องที่เกิด อาพาธแรงกล้าจากโรคท้องร่วงเป็นโลหิต ภาชนะหนึ่งรอง ภาชนะหนึ่งชักออก นางพรามณียืนพิงประตูห้อง มองดูแล้วคิดว่าบุตรของเราดูไม่เป็นปกติ ท้าวมหาราชทั้งสี่ตรวจดูว่าพระธรรมเสนาบดีอยู่ที่ไหน ก็รู้ว่านอนป่วยบนเตียงในห้องบ้านเกิดที่นาลกะคาม พากันมาไหว้ ยืนอยู่ แล้วบอกพระเถระว่า พวกเราท้าวมหาราชมาเยี่ยม และจะมาเป็นคิลานุปัฏฐาก ผู้พยาบาลคนไข้ คำนี้ใช้เฉพาะพระสงฆ์ พระเถระกล่าวว่า เรามีคิลานุปัฏฐากแล้ว พวกท่านไปเสียเถิด ครั้นท้าวมหาราชทั้งสี่ไปแล้ว ท้าวสักกะจอมเทพ ท้าวสุยามะ เป็นต้น และท้าวมหาพรหมก็พากันมาเยี่ยมโดยนัยเดียวกัน พระเถระส่งเทพและพรหมเหล่านั้นกลับไปอย่างนั้นเหมือนกัน อรรถกถาอธิบายต่อว่า นางสารีพรามณีเห็นพวกเทวดามาและไป คิดว่าพวกเหล่านั้นเป็นใครหนอ จึงมาไหว้บุตรของเราแล้วก็ไป จึงไปยังประตูห้องของท่านพระเถระ ท่านพระสารีบุตรเถระถามว่า ทำไมมาผิดเวลา นางพรามณีตอบว่า แม่มาเยี่ยมลูก แล้วถามว่า พวกใครมากัน พระเถระตอบว่า ท้าวมหาราชทั้งสี่ นางพรามณีถามว่า เจ้าเป็นใหญ่กว่าท้าวมหาราชทั้งสี่หรือ พระเถระตอบว่า ท้าวมหาราชเหล่านั้นก็เหมือนเด็กวัด ที่ถือพระขรรค์อารักขาตั้งแต่พระศาสดาของเราทรงถือปฏิสนธิ นางพรามณีถามว่า แล้วใครมาอีกล่ะลูก พระเถระตอบว่า ท้าวสักกะจอมเทพ เจ้าเป็นใหญ่กว่าท้าวสักกะเทวราชอีกหรือลูก พระเถระตอบว่า ท้าวสักกะนั้นก็เหมือนสามเณรถือของ เมื่อพระศาสดาของเราลงจากดาวดึงส์ก็ทรงช่วยถือบาตรลงมา นางถามต่อว่า ใครสว่างจ้ามาละลูก พระเถระตอบว่า ท้าวมหาพรหมชั้นสุทธาวาส เป็นผู้มีบุญคุณและครูของแม่ไง นางอุทานว่า เจ้ายังเป็นใหญ่กว่าท้าวมหาพรหมอีกหรือ ท่านพระเถระตอบว่า ได้ยินว่าในวันที่พระศาสดาของเราประสูติ ท้าวมหาพรหมทั้งสี่นี้ใช้ตาข่ายทองมารองรับพระมหาบุรุษ นางสารีพรามณีคิดว่า บุตรของเรามีอานุภาพถึงเพียงนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ศาสดาของบุตรเราจะมีอานุภาพสักเพียงไหน ปีติเกิดขึ้นแผ่ไปทั่วเรือนร่างอย่างฉับพลัน ขยายความ นางสารีพรามณี มารดาของท่านพระสารีบุตร นับถือท้าวมหาพรหมในชั้นสุทธาวาส และเป็นผู้มีบุญคุณและเป็นครูของนางสารีพรามณี ซึ่งพรหมชั้นนี้เป็นพรหมอริยะทั้งสิ้น มีพระอนาคามีและพระอรหันต์อุบัติขึ้นได้ จึงวิเคราะห์ได้ว่านางสารีพรามณีนับถือพรหมอริยะแต่นางไม่ทราบ ท่านพระสารีบุตรจึงกล่าวว่า พรหมชั้นสุทธาวาสซึ่งเป็นผู้มีบุญคุณและเป็นครูของแม่ ขยายความปีติ จากคัมภีร์วิสุทธิมรรคและวิมุตติมรรค แบ่งปีติเป็นห้าประเภทคือ หนึ่ง ขุททกาปีติ ปีติเล็กน้อยพอขนลุกชูชัน น้ำตาไหล สอง ขณิกาปีติ ปีติชั่วขณะทำให้รู้สึกแปลกๆ เป็นขณะขณะดุจฟ้าแลบ เสียวซ่านถึงรูขุมขน สาม โอกันติกาปีติ ปีติเป็นระลอก หรือปีติเป็นพักๆ ทำให้รู้สึกสู้ลงมาในกายดุจคลื่นซัดฝั่ง สี่ อุปเพคาปีติ หรืออุปเพงคาปีติ ปีติโลดลอยอย่างแรง รู้สึกใจฟู แสดงอาการหรือทำการบางอย่างโดยไม่ได้ตั้งใจ เช่น เปล่งอุทาน เป็นต้น หรือรู้สึกตัวเบาเหมือนลอยขึ้นไปในอากาศ ห้า ผรณาปีติ ปีติซาบซ่าน ให้รู้สึกเย็นซ่านเอิบอาบไปทั่วสารพางกาย ปีติที่ประกอบกับสมาธิ ดังนั้น นางสารีพรามณีน่าจะมุ่งเอาข้อที่ห้านี้ อรรถกถาอธิบายต่อว่า เมื่อท่านพระเถระคิดว่า มารดาของเราเกิดปีติโสมนัส บัดนี้เป็นเวลาเหมาะที่จะแสดงธรรม จึงกล่าวว่า จะคิดไปทำไมอุบาสิกา นางสารีพราหมณีจึงกล่าวว่า บุตรของเรามีคุณถึงเพียงนี้ พระศาสดาของบุตรเราจักมีคุณสักเพียงไหน พระเถระกล่าวว่า สมัยพระศาสดาของเราประสูติ ออกมหาภิเนษกรม ตรัสรู้และประกาศพระธรรมจักร หมื่นโลกธาตุก็หวั่นไหว ขึ้นชื่อว่าผู้เสมอด้วยศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติญาณทัศนะไม่มี แล้วกล่าวพระธรรมเทศนา อันประกอบด้วยพระพุทธคุณอย่างพิสดารว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นต้น เวลาจบพระธรรมเทศนา นางสารีพราหมณีก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล แล้วกล่าวกับบุตรว่า พ่ออุปติสสะ เพราะเหตุไรเจ้าจึงได้ทำอย่างนี้เล่าลูก เจ้าไม่ให้อมตะธรรมนี้แก่แม่ตลอดเวลาถึงเพียงนี้ ท่านพระเถระคิดว่า บัดนี้ค่าน้ำนมข้าวป้อนที่นางสารีพราหมณีมารดาของเราให้ไว้ ได้รับการตอบแทนแล้ว จึงส่งนางพราหมณีกลับไปด้วยกล่าวว่า ไปพักเถิดมหาอุบาสิกา